สวัสดีค่ะบิวเองนะคะจำได้กันไหมเอ่ยบิวเคยมาตังที่ช่องตามมาเที่ยวนะเมื่อครั้งที่นานมาแล้วตั้งแต่คลิปแรกเลยค่ะก็ไม่ได้มานานแล้วนะคะวันนี้บิวพาทุกคนนะคะมาที่บางกรวยค่ะตรงที่เราอยู่ตรงนี้นะคะคือร้านอาลมดีนะคะซึ่งจะติดกับริมคลองบางกอกน้อยค่ะสำหรับอาหารและของหวานต่างๆนะคะเข้าไปดูได้เลยค่ะว่ามีอะไรบ้างแล้วก็บรรยากาศร้านคือดีมากค่ะมาดูกันค่ะ ค่ะก็เข้ามาในภายในร้านนิดนึงนะคะก็จะเห็นว่ามีที่ถ่ายรูปด้วยก็จะมี prop จักรยานเก่าๆเก๋ๆนะคะลมก็โอเคดีสบายเย็นค่ะแดดก็ใช้ได้เลยทีเดียวเดี๋ยวยังไงข้างในจะเป็นยังไงเดี๋ยวเข้าไปดูกันเลยนะคะ ค่ะมาที่เมนูเครื่องดื่มนะคะที่บิวสั่งเนี่ยก็คือจะเป็น dark โกโก้อาลมดีซึ่งจะเป็น signature ของร้านก็จะเป็นโกโก้ที่ค่อนข้างเข้มนิดนึงแล้วก็จะมีพวกไอศครีมวานิลาอยู่ข้างบนนะคะเห็นไหมเอ่ยนี่นะคะก็เดี๋ยวจะลองชิมดูเนาะ เราว่ามันก็ รสชาติโอเคนะแต่ว่าค่อนไปทางหวานนิดนึงไม่แน่ใจว่าอาจเป็นเพราะเราทิ้งไว้นานแล้ววานิลาเนี่ยละลายหรือเปล่าทำให้รสชาติค่อนหวาน แต่โดยรวมเราว่าโอเคนะแบบอากาศร้อนๆนั่งอยู่ริมคลองแบบนี้เนี่ยเราว่ามันโอเคดีอะ ชื่นใจดีค่ะ ค่ะมาดูที่เมนูของคาวกันนะคะก็จะเป็นเมนูคาโบนาร่าไข่ออนเซนค่ะ เรารู้สึกว่าเหมือนมันมีชีสยืดๆเยอะเลยอะกินแล้วจะอ้วนไหมอะแต่สั่งมาแล้วก็ต้องกินเนาะ เร็วนะ ทุกคนไข่แตกค่ะ ไข่แตกแล้วด้วยอะ เดี๋ยวเราลองชิมดูนะ ทุกคนมันมีความยืดมาก ชิมแป๊บ อืม แล้วว่าเมนูอันนี้ดีอ่ะมันมีความกลมกล่อมของรสชาติแล้วก็มีความเค็มจากชีสนิดนึงแล้วก็มันแบบรู้สึกแบบนัวๆนิดนึงอ่ะเราว่าอันเนี้ยสั่งได้สั่งซ้ำได้ อร่อยค่ะ ค่ะเมื่อเราทานกันอิ่มเรียบร้อยแล้วนะคะก็มาถึงช่วงเวลาของการชำระค่าเสียหายค่ะ ทางร้านก็น่ารักมากอะอุปกรณ์ในการใส่บิลของเขาอะให้ความรู้สึกแบบเหมือนร้านก๋วยเตี๋ยวที่แบบมีที่ใส่ตะเกียบอะแต่ว่าเปิดเข้ามาแล้วเนี่ยก็จะเป็นบิลเนาะน่ารักอะ นี่ค่ะ ก็ ขำๆราคาน่ารักน่ารักจับต้องได้ยังไงก็ลองเข้ามาชมมามาชิมกันดูนะคะบรรยากาศก็ดีอาหารก็รสชาติโอเคค่ะ ตอนนี้เราก็ทานอาหารกันอิ่มแล้วนะคะคราวนี้เราไปถ่ายรูปเล่นกันดีกว่าค่ะไปกันเลย มาถึงช่วงสุดท้ายของคลิปตามมาเที่ยวที่อาลมดีคาเฟ่นะคะใครสนใจใครชอบก็อย่าลืมตามมาเที่ยวกันได้เลยนะคะและสำหรับใครถูกใจ คลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะคะจะได้มีคลิปดีๆจัดมาให้ผู้ชมอีกเยอะแยะมากมายเลยนะคะและสำหรับวันนี้นะคะบิวขอตัวลาไปก่อนค่ะเจอกันคลิปต่อไปค่ะบ๊ายบายค่ะ